มีอะไรน่าขำ
ขำทำไม
ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
อ๋อ
ขำอย่างนี้ก็จะมีอะไรล่ะ นอกจากเวลาชิลของเรา
อ๋อ
ช่วง Chill Out ไงจ๊ะ
ใช่ใช่ชอบชอบช่วงนี้ชอบ
ชอบเหมือนกันเลย
ใช่แล้ววันนี้
เคยได้ไปไหม
ไม่เคย
<laughs> ช่วงนี้นะจ๊ะ เรายังอยู่กันที่เดิมจากกับ Absolute Spa
แล้ววันนี้
จ้าอุ๋ย
เจ้าอุ๋ย
ถูก
ฉันอิจฉาเจ้าอุ๋ยฉันอิจฉาโอเคไหม
ไม่เอานะคะไม่ร้องเขาเป็นคนน่าสงสารนะคะคุณผู้ชมอย่าไปโกรธอะไรเขาเป็นเด็กมีปมมากๆเลย
ชะนีพี่โอคะ
คะ
น้องก้องมาทำรายการร่วมจะเดือนแล้วนะคะ ยังไม่เคยได้ไปหนงไปไหนเลย
นี่ไงพี่เลยรู้ที่มาว่าทำไมถึงน่าสงสารเนาะ
อ๋อ
ตายแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะตามไปดูอีกทีนึง
เมื่อวานนี้นะ ก็ไปนู่นไปนี่มีล้างทงล้างเท้านะ
อืม
แล้วก็ไปนวดเมื่อวานมาใช่ไหมจำได้แบบเมื่อวานนวดนวดตรงนั้น
อืม จำได้ ตรงนี้เลยนะ อยากโดนกดมากเลยอ่ะ
กดแล้วเลือดจะคั่งก่อน
กางเสร็จแล้วมัน
พอปล่อยปุ๊บ
ฟูทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเลยฉันก็อยากจะมานวดแถวนี้บ้างอะไรบ้างนะเผื่อมันจะแบบฟู
เหรอ
มาอะไรเงี้ย
นี่ยังไม่พอเหรอ นี่ก็ประมาณนึงแล้วนะ
ไม่เคยพอเลย
มันนางไม่พอนะ
เออนะ
อุ๊ยตายแล้วนางควรจะพอรู้จักพอบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวคราวหน้าพี่ว่าพี่จะตามจะอุ๋ยไปเพราะว่าติดสินบนโปรดิวเซอร์แล้ว เออเลิศมาตามจะอุ๋ยไปเลยไปกันสอง
พี่โอ
ทำไม
พี่โอเพิ่งมาพี่โอจะไป แล้วน้องน้องที่มาอยู่นานแล้วน้องไม่ได้ไปเหรอพี่โอตบกันไหม
ไม่ตบ
ตบกันเลยไหม
ไม่สู้คน
พี่ไม่สู้คนเหรอ
ไม่สู้คน
พี่ดูมีมนต์ดำนะวันเนี้ย
เพราะว่าพี่ใช้ความสวยเข้าคุยกับโปรดิวเซอร์ว่า
อ๋อ
พี่อยากไปข้างนอกบ้าง
อ่ะอันนี้อันนี้เราเชื่อว่าพี่โอเป็นคนที่ใช้ความสวยคุยกับพี่โปรดิวเซอร์จริงๆ
อะไรบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ความสวยเธอเริ่มหมดแล้ว เธอใช้ความสวยคุยกับโปรดิวเซอร์ทุกรายการมาแล้วถูกไหม
เดี๋ยวเอาขนไก่จิก
เลย
ทีนึง
รุนแรงนางรุนแรงตลอดฉันเจ็บปวดนะ
นะจ๊ะ นี่
ฮะ
ตาคราวนี้นะที่จะไปอีกเนี่ย
ทำไม
ยังไม่พอได้ข่าวว่าจะอุ๋ยคราวที่แล้วยังนวดไม่สะใจเขายังมีการนวดอีกคุณ
ทำยังไง
เขาบอกว่านวดด้วยทองคำจ้ะ
นวดด้วยทองคำ
เออ
คืออย่างนี้คือกระชากสร้อยทองออกมาแล้วก็เอาทองมาขัดหน้าอย่างนี้เหรอ
บ้าเขามาสแคสแคสถูอย่างนี้เออแล้วก็มาถูตัว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
แล้วยังไงอ่ะ
อะอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ต้องไปชมสิ
ไปได้ยังไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเจอจ้าอุ๋ยเลย
อ่ะ จ้าอุ๋ย
Taken by the thought of it. And I know this much is true. Baby, you have become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move, but I like it. And it's all because of you.
เป็นยังไงบ้างคะคุณจาอุ๋ยหลังจากใช้บริการนวดแล้ว
สบายมากเลยครับแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกผ่อนคลายมาก ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมาใช้บริการก็ได้ครับที่เอ่อ Absolute Spa นะครับ แล้วต่อจากนี้ไปไหนต่อครับพี่
เอ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอ๋แนะนำเป็นไปสครับผิวนวดน้ำมัน แล้วก็แช่อ่าง hydrotherapy ด้วยเลยดีไหมคะ
สครับนี่คือสครับทั้งตัว
เออใช่สครับทั้งตัวค่ะ
เอ่อ <laughs> และคือต้องถอดเสื้อผ้า
แน่นอนค่ะ แต่รับรองว่าไม่โป๊ค่ะ
จริงครับเพราะผมเห็นบางทีเขาเขาให้ผมแต่นุ่งผ้าแค่นี้
อ๋อก็เวลานวดใช่ไหมคะ ก็จะมีวิธีการปิดผ้าซึ่งรับรองว่าไม่โป๊ไม่อายแน่นอนค่ะ
อ๋อครับครับ โอเค
อย่างนั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไปนะครับ
เชิญค่ะ
Because of you, and it's all because of you. Never get enough. She's the sweetest drug. She's the sweetest drug. Taken by the thought of it. And I know this much is true, baby, you.
คุณเจ้าอุ๋ยคะนี่เป็นน้ำมันแล้วก็สครับที่คุณเจ้าอุ๋ยเลือกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Gold Massage Oil แล้วก็ Gold Scrub ค่ะ
อันนี้คือ
เอ่อโกก็จะมีเนื้อทองคำเปลวผสมอยู่ในน้ำมัน
อ๋อผสมเป็นเป็นทองคำอะไรอะครับ
ใช่ เป็นทองคำเปลวค่ะ เก๋มากๆ
แล้วอย่างตัวเนี้ยครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองคำเหมือนกันค่ะ อยู่ในตัวสครับค่ะ
อืม
เอ่อสครับทองนี้ก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสทำให้ขาวขึ้นนะคะ ดูเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นค่ะ
แล้วตัวน้ำนมนี่คือช่วยเรื่องอะไร
เอ่อน้ำนมนี่คือเราลงก่อนที่เราจะสครับค่ะเพื่อช่วยให้ผิวไม่แห้งจนเกินไปนะคะแล้วก็ช่วยให้เอ่อเวลาเราสครับแล้วก็หล่อลื่นไปด้วยในตัวนะคะ
อืมอืมโอเค
พร้อมไหมคะ
เอาเลยครับ
เริ่มกันเลยเนาะ
โอเคครับ
ค่ะงั้นเชิญคุณจ้าโอตามสบายนะคะ
อะไรนะครับ สบายครับสบายสบายนะครับ
Over you. Because of you, and it's all because of you. Never get enough. She's the sweetest drug. She's the sweetest drug. Taken by the thought of it. And I know this much is true, baby, you have become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move, but I like it. And it's all because of you. And it's all because of you. And it's all because of you. All because never get enough. She's the sweetest drug.
สบายมากเลยครับเพื่อนๆยังไงก็ลองใช้บริการได้นะโอ้ยสดชื่น
คุณเจ้าอุ๋ยคะสครับผิวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณเจ้าอุ๋ยอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะได้มานวดน้ำมันต่อนะคะ
ครับ
เรียนเชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณเจ้าอุ๋ยสครับผิวไปแล้ว
โอเคครับผิวลื่น
ลื่นขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ดูสะอาดขึ้นด้วยค่ะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นนวดน้ำมันนะคะ
ครับผม ได้ครับ
ก็อยู่ดูแลอยู่กับพนักงานของเอสองคนเอไม่อยู่ด้วยแล้วนะคะ
เอาจริงเหรอ
จริงๆแต่อย่าทำอะไรพนักงานเอนะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> งั้นตามสบายค่ะ
ครับผมครับ
She's the sweetest drug. She's the sweetest drug. Taken by the thought of it. And I know this much is true, baby, you have become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move, but I like it. And it's all because of you. And it's all because of you. And it's all because of you. All because never get enough. She's the sweetest drug. Ain't no doubt. So strong.
คุณเจ้าอุ๋ยค่ะนวดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นเอ่อแช่หาทำระบบเอ่อ
ครับ
hydrotherapy กันนะคะโดยการแช่อ่างจากุซซี่ เอ่อซึ่งอ่างจากุซซี่เอมีสองระบบนะคะก็คือมีระบบ whirlpool กับระบบอัดอากาศ
ครับ
นะคะแล้วก็ตอนที่คุณเจ้าอุ๋ยแช่เนี่ยเอ่อก็สามารถได้นะคะฟังวิทยุได้ด้วยค่ะก็เดี๋ยวเชิญตามสบายเลย
ได้ครับ
ค่ะขอให้มีความสุขนะคะค่ะ
ครับผมครับ
Never get
ครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ G-DNA ทุกคนนะครับถ้าอยากจะมาใช้บริการที่เอ่อ Absolute Spa อยู่ที่ประชานิเวศหนึ่งลองขับรถเข้ามาดูยังไงก็ตัดไปที่ห้องส่งเลยนะครับเดี๋ยวผมขอลงแช่อ่างก่อนเพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งคิดถึงผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมลงแล้วครับบ๊ายบายครับ
Move, but I like it, and it's all because of you. And it's all because of you. And it's all because of you. All Cause never get enough. She's the sweetest drug.
โอ้ตายนะ
หืม
ช่วงเมื่อกี้ G Variety ที่เปิดคลิปไปสามอันสี่อันเนี่ยแพ้นะ
ไม่พอนะเธอจะอุ๋ยนะสะบัดอย่างนี้เลยนะ
เจอเจ้าอุ๋ยไปสะบัดผ้านะ finale กันไป
เออแอ Absolute Spa นะ
เก๋เนาะมีการเอาทองมาข่งมาขัดอยากไปบ้างทำยังไง
เออ ฉันอยากไปโดนรูปแบบเมื่อกี้แต่ว่าแหงนท่อนบนได้ไหม
หรอ
แหงนหน้าอย่างนี้
คนนวดเขาอาจจะหันหลังนวดให้นะหันก้นใส่หน้าพี่โอ
ค่อยๆนวดไป <laughs> เพราะนั้นอารมณ์เสียอีบ้านี่อะไรมากมายอย่างนี้
เอออารมณ์เสีย แต่ขอบอกว่าใครที่อยากไป
เออ
Absolute Spa ง่ายได้มากโทรไปนะโทรไปติดต่อสอบถามที่อยู่หรือว่าจะจงจะจองคิวอะไรก่อนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้า เมื่อไปถึงแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากรายการ
อืม
G D N A ได้รับส่วนลดพิเศษนะจ๊ะ
อุ้ยเลิศน่ะชะนีไปได้ไหมอะ
ชนีไปได้นวดได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเก้งกวางหมางชนีไปได้หมด
ไปได้เนาะ โอ้นะขอขอขอแบบนวดแบบเมื่อกี้เลยนะ
เออ นายแล้วมาช่วยเขาคนนวดเนี่ยก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่อย่างสมมติเจโอไปเลือกใครเลือก
ไม่เอาผู้หญิง เออผู้ชายแน่นอน
เอ้ ยเราขอนวดแบบเมื่อกี้เลย
แบบอย่างนี้เลย
แบบว่าไม่ไม่ต้องไปเริ่มที่นวดทงนวดเท้าขึ้นคอมได้เลย
ไม่ต้องมานวดที่ตัวเลยน้ำมันลงเลยดีกว่า aromatherapy เลย
therapy เลย
จัดไปเออ
นะเออนางก็แรงอย่างนี้ตลอดนะพี่โอของเราเออเบื่อแล้วเหรอทำไมล่ะ
นะ นะเบื่อแล้วอะ เออเพราะว่าเรามีช่วงต่อไปรออยู่ไง
แขกรับเชิญของเรามาแล้ว
อืมช่วง
นี่จะบอกว่ามานะยังไม่ได้เข้าสตูมานะ
จ๋า ทำไมล่ะ
เห็นนางมาแต่ไกล
ทำไมล่ะ
โอ้ยชุดนางนะคุณผู้ชม
รัศมีนะ
รัศมีเจิดจรัส accessory นางมาเต็ม
เยอะมากฉันยอมแพ้กาก้ากาก้ากูกู้นี่ดอกเบาๆเบาๆไปเลย
เออ ช่วงหน้าคือช่วงอะไร Mouth to mouth
Mouth to mouth
เออพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่านางแรงขนาดไหน
เออ อย่าลืมโทร